สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Guts AndBlack Powder กันนะครับ ตอนนี้ EP ที่แล้วอ่ะ หรือคลิปที่แล้วอ่ะ เราทำเกี่ยวกับคลาสในเกม Guts AndBlack Powder ใช่ไหม ตอนนี้ผมจะมารีวิวปืน ไปลุยกันเลย เริ่มกันเลย ปืนแรกคือปืนเริ่มต้นของเราที่มีชื่อว่า Musket หรือปืนแปลเป็นไทยเรียกว่าปืนคาบศิลา มันใช้ตั้งแต่ยุคอะไรสักอย่าง ผมน่าจะเดามาได้ มันน่าจะใช้ปี 1535 นะ ก็ได้นะ ก็คิดในใจ ปืนนี้ damage 120 การเติมกระสุนที่เวลาเติมกระสุน 10 นัด 10 วินาที เติมกระสุนหนึ่ง ไปก็ได้ สอง หอก มันไม่ใช่หอกของสปาร์ตานะ มันก็คือหอกนั่นแหละ damage 50 หอกนี้มันกับหอกที่ยาวมากๆ เหมือนกับของสปาร์ตานั่นแหละ แต่ damage มันจะ 50 สามารถแทงซอมบี้ในระยะไกลได้ หรือระยะประชิด มันไม่ใช่อาวุธนะ มันไม่ใช่ปืนนะ มันก็คือดาบนั่นแหละ ดาบที่ยาวที่สุด การโจมตีไว 5 วิ นิดเดียว ดูดิ การ headshot 2.3 คูณ อันนี้ ปืนที่สาม Horse and Pulley Pistol มันคล้ายๆกับปืน Double Barrel นั่นแหละ แต่มันจะคล้ายๆลูกซอง ตรงนี้อยู่ชื่อว่า Horse and Pulley Pistol มันก็คล้ายๆกับปืน Double Barrel นั่นแหละ damage 85 แต่กระสุนก็จะยาวนานหน่อยประมาณ 13.4 วินาที กระสุนหนึ่ง แต่ว่ามันสองไง แต่ปืนนี้สามารถเติมกระสุนได้สองนะ แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นกระสุนหนึ่งก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจ สี่ใช่ไหม สี่ใช่ไหมนะ เออ สี่ใช่ สี่ ไรเฟิล กระสุน มันเป็นปืนที่ยิงระยะไกลได้ เมื่อสไนเปอร์ของจริง ปืนนี้มีใครกันนะ ปืนนี้มีชื่อว่าไรเฟิล damage 195 โอ้โห 195 damage ยังเยอะ เติมกระสุนยาวนานนะ 14 วินาที 14 วินาที เติมกระสุนได้แค่หนึ่งเหมือนกัน ความอะไรก็รู้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ความเร็งที่ยาวนาน 1,500 แล้วกัน ขอเรียก ปืนต่อมา Air Rifle แต่จะคล้ายๆกับปืนนี้นะ แต่ชื่อมันเหมือนกัน แต่รูปร่างมันไม่เหมือน ปืนนี้ราคา 10,000 น่าจะใช่ ผมก็เคยแอบเล่นนะ ราคา 10,000 ผมถึงกับสลบไปเลย สลบยาวนานไปเลย ผมถึงกับอึ้งเลย มันน่าจะหาใช้เงินประมาณกี่วันเนี่ย น่าจะใช้ 20 วัน กว่าจะได้ปืนนี้มั้ง ไม่แน่ใจ กี่อันดับแล้วเนี่ย สี่ ห้า หก โอเค ปืนที่ 6 คาไบ เป็นปืนที่สั้นมากๆ คล้ายๆกับปืนคาบศิลา แต่มันจะสั้น damage 95 เติมกระสุน 7.7 วินาที เติมกระสุน 1 5 600 นั่นแหละ เจ็ดดาบ ใช่ไหม เออ น่าจะดาบ ดาบนี้ชื่อว่า Honey Saber มันก็คล้ายๆกับดาบเซเบอร์นี่อยู่ เนี่ย แต่มันจะ damage แตกต่าง damage 45 ถึง 27 โจมตีครั้งแรกก็จะ damage น้อย โจมตีข้างบนก็จะ damage เยอะ นี่เหมือนกับดาบนี่ เฟียงวะ วินาทีการโจมตี 0.7 เมตร 0.7 วินาที ความ headshot 2.5 2.3 เหมือนเดิม 8 เซเบอร์ damage 30 ความพลังโจมตี 30 เหมือนเดิมนะ ความเหวี่ยง ผมขอเรียกว่าความพลังโจมตีแล้วกัน เดี๋ยวผมขอเรียกว่าการโจมตีแล้วกัน วินาทีการโจมตี 0.55 S นะ ต่อมา Head Legs หรือขวานนั่นแหละ damage 45 วินาทีการโจมตี 0.4 วินาทีนั่นแหละ damage headshot 2.3 เหมือนเดิมเนี่ย ก็เหมือนเดิมเท่านั้น ต่อมา นี่ไม่นับนะ มันเป็นอะไรไม่รู้ ต่อมาขอเลือกฝั่งระเบิดบ้าง นี่ก็คือ ผมขอเรียกว่ามาลอทอฟแล้วกัน เพราะว่าเป็นระเบิดขวดที่ผมแอบเล่นอ่ะ มันเห็นเพื่อนใช้ปาระเบิดขวดเนี่ย ผมก็อยากได้มากๆ แต่เงินไม่เพียงพอ เงินผม 232 นี่ราคา 250 แน่ๆ มันสามารถ damage 2 มันเป็นอาวุธของทหารนั่นแหละ ถ้าเราปาใส่ซอมบี้มันก็จะไฟไหม้ เราสามารถปาโดนตัวเองได้นะ ถ้าเราโดนตัวเองก็จะไฟไหม้ตายไปเลย วิธีแก้ไขไฟไหม้จากตัวเราก็คือ เอาน้ำมา ได้น้ำมาจากไหนก็คือ เดี๋ยวนะ ต่อมาก็คือ ระเบิด ระเบิดนี้ damage 200 ทำให้ซอมบี้ตายกันหมด แต่มันจะทำให้ทหารตายด้วย อันนี้กี่อันแล้ววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยว แปดแล้ว เก้า 10 11 โอ้โห 11 แล้ว ต่อมาก็คือ 12 ก็คือถังน้ำที่เอาช่วยการดับไฟได้แค่นี้ คลาสที่สอง Officer หรือเจ้าหน้าที่ ปืนนี้ที่มีชื่อว่า Brass Pistol damage 35 เติมกระสุน 8.6 วินาที เติมกระสุนเจ็ดนัด แล้วนี่ ปืนที่สอง Double Barrel Pistol ใช่ปะ เออ น่าจะใช่ damage 75 การเติมกระสุน reload 11 วินาที เติมกระสุนแค่สองนัด ขนาด Horse Fury Pistol เติมกระสุนได้แค่หนึ่งนัด มันเป็นอะไรกันแน่ก็ไม่รู้ สาม Pistol เติมกระสุนได้หนึ่ง 80 damage 85 พลังโจมตี 85 เหมือนเดิม ความวินาทีเติมกระสุน 6.2 วิ Saber เหมือนเดิม ที่ผมเล่าประวัติดาบนี้แล้ว นี่ก็เหมือนกัน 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 ไม่นับ โอเค เสร็จแล้ว ปืนต่อมาที่มีชื่อว่า Derny Pistol มันเป็นปืนของอังกฤษ มันเป็นปืนของอังกฤษนั่นแหละที่ใช้ยุค 1735 มันเป็นที่ยาวนานไปแล้ว damage 35 มันเหมือนกับปืน Blunderbuss เวอร์ชันมินิ นี่ Blunderbuss เวอร์ชันยาวนะครับ เติมวินาทีเติมกระสุน 8 วิ เติมกระสุน 10 นัด เยอะไปแล้วนะเนี่ย damage 35 แต่มันก็เยอะอยู่ แต่ damage มันน้อย สอง Knock Gun damage 250 เติมกระสุนยาวนานมากๆ เท่ากับ 23 วินาที เติมกระสุนเจ็ดนัด โอ้ อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ อันที่สาม ปืนนี้มีชื่อว่า Blunderbuss เป็นปืนฟรีด้วยนะครับ นะ ขนาด Pistol ปืนก็เป็นปืนฟรีเหมือนกัน แต่ Blunderbuss ก็ปืนฟรีนะ เป็นอาวุธของเริ่มต้น damage 30 เดี๋ยว damage 30 นี่ damage 35 นี่ damage 30 What เติมกระสุนได้ 15 นัด reload กระสุน เวลานาที reload กระสุน 10 วินาที แบบนี้ สี่ ขวานเหล็กหรือขวานโลหะก็ได้ เลือกตามใจ และสามารถทำให้ซอมบี้ตายได้ damage 35 ถึง damage 55 ความพลังโจมตีวินาที 5 วินาทีเอง อะไรไม่นับเด้อ ความเฮดช็อต 2.3 2.8 คูณนั่นแหละ นี่ก็ไม่นับ นี่ก็ไม่นับ นี่เล่าแล้ว เล่าแล้ว นี่ก็เล่าแล้ว เดี๋ยว เล่ายังเนี่ย นี่เสร็จแล้ว คลาสที่สี่ก็คือ นี่ไง เป็นนักดนตรี แล้วก็สามารถ อันที่หนึ่งก็คือ ที่เป่าม่วงที่มีชื่อว่าอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว ผมก็ไม่เคยเป่าอยู่ มีชื่ออะไรสักอย่าง มันมีชื่อว่า ผมขอเรียกว่าบาเก็ตแล้วกัน ชื่อง่ายดี ถ้าเราฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ร้องมันนี่ โอ้ ดี ก็จะได้สามารถทำให้ทหารและทหารอื่นๆทั่วประเทศใช่ไหม ทำให้มีดาเมจมากขึ้นการโจมตีซอมบี้ สอง ตีกลอง ตีกลองเนี่ยสามารถทำให้อะไรสักอย่าง ผมก็ไม่เคยใช้นะ ทำให้ทหารเหมือนเดิมนั่นแหละ อีสกิลสาม สองไปแล้วนะ สามก็คือ บีบแตร มันทำให้เติมกระสุนเร็วมากขึ้น แค่นี้ นี่ก็ไม่นับ ไม่นับ ไม่นับเหมือนเดิม คลาสที่ห้าก็คือแซปเปอร์ มีค้อนด้วย แฮมเมอร์ ก็คือแปลเป็นไทยว่าค้อนไง ผมก็แปลเป็นภาษาอังกฤษไม่ออกอยู่ สามารถทำให้เราสามารถสร้างสิ่งกีดขวางได้ ซอมบี้ก็ได้ ป้องกันซอมบี้มาบุกฐานเราก็ได้แบบนี้ สอง ขวาน ขอเรียกว่าเล็กแล้วกัน ขวานนั้นดาเมจ 85 นั่นแหละ โอ้โห ความเฮดช็อต 5 คูณไปเลยเหรอ อาวุธต่อมาของแซปเปอร์ สาม พิกแอ็ก หรือที่ขุดเหมืองนั่นแหละ ถ้าเราใช้กับไมน์คราฟอะ ถ้าเกม Guts AndBlack Powder อัปเดตเป็นเหมืองอะก็ดี สามารถทุบแบบนี้ จุ๊บๆ ไมน์คราฟชัดใช่ พิกแอ็กดาเมจ 100 แล้วขวานอะ 85 พิกแอ็ก 100 ความเฮดช็อต 8.8 คูณ โคตรเยอะ อันที่สี่ อาวุธที่สี่ก็คือ เสียม ผมขอเรียกว่าเสียมแล้วกัน คือที่ขุดดินก็ได้ ตามใจคนดูที่จะเรียกอันไหนก็ได้ ที่ขุดดินนะ มีเอาไว้ช่วยขุดดินที่แซปเปอร์สร้างใช่ไหม เอาไว้ป้องกันระเบิด หรือ bomber ซอมบี้ bomber นั่นแหละ และเอาไว้ป้องกันนี้ด้วย ไว้ป้องกันซอมบี้ให้ทำให้ แต่ตอนเราขุดอะ ขุดที่แซปเปอร์สร้างไว้ มันก็จะเลือดลดนั่นแหละ ดาเมจ 35 นั่นแหละก็น้อยอยู่ นี่ก็ไม่นับ นี่เล่าแล้ว เล่าแล้ว นี่ก็เล่าแล้ว ชุดเกราะ นี่ก็ยังไม่เล่าเลย ชุดเกราะที่มีชื่อว่าชุดเกราะเอนจิเนียร์หรือชุดเกราะช่าง ไม่มีอะไรมันไว้ป้องกันได้แหละ ได้อะไร ได้อย่างเดียวนั่นแหละ แต่ตอนเราตายมันก็จะหายไปเลย คลาสที่ 6หมอผ่าตัด หมอผ่าตัดนั้นเดี๋ยวไปช่วยก็คือนี่ไม่นับนะเราไปละ สองก็คือเอาให้เป็นหนึ่งแล้วกันหนึ่ง ก็คือ ที่รักษาเราสามารถรักษาคนอื่นได้แต่เราจะไม่รักษาตัวเองได้ <coughs> ก็คือใช้วิธีแล้วรอต่อไป เดี๋ยวขอเล่าเรื่องให้เสร็จก่อนแต่ว่าตอนเรารักษาให้กับคนอื่นใช่ไหมตอนเราเลือดลดนะ แล้วถ้าเราเป็นหมอเลือกขาเป็นหมอแล้วก็เลือดลดใช่ไหมแต่เรามีวิธีก็คือมันจะมีตัวนี้ก็คือ ผ้ากล่องผ้าพันแผลสามารถรักษาตัวเองและเพื่อนคนอื่นได้ สอง ที่ เมนูรักษาคนอื่นนั่นแหละ สามารถทำให้ ตอนเรารักษาคนอื่นใช่ไหม มันก็จะเลือดขึ้น เร็วมากๆขึ้นอะไรแบบนี้ อันสุดท้าย บาทหลวง อาวุธบาทหลวงแรกก็คือ ผมขอเรียกว่าตะปูแล้วกันเพราะมันคล้ายๆตะปูนั้น damage 25ความ headshot ก็น้อยอยู่ 2.3 ก็เหมือนเดิมนะ นี่ก็คือไม้กางเขนน้ำเงินเอาไปช่วยก็คือ ทำให้ซอมบี้ วิ่งช้าขึ้นหรือทำให้เลือดลดไปเลยก็ได้มันไม่สามารถหยุดได้ สาม crucifix หรือไม้กางเขนสามารถ อันนี้ได้สามารถก็คือทำให้ซอมบี้หยุดติด stun ได้ ทำให้ทหารจัดการซอมบี้ได้สำเร็จ นะครับ สี่ก็คือ ที่รักษา ตอนคนเป็นซอมบี้สีแดงๆก็คือ ขอพรก็ได้ มันสามารถทำให้ คนหายเป็นซอมบี้แบบน้อยๆนิดหนึ่งแต่อันนี้จะไวนะ มีอะไรมากไปหน้าต่อไปกันเลย ห้าก็คือ ขอพรสามารถทำให้ ผู้ติดเชื้อหรือผู้เล่นตอนผู้เล่นติดเชื้อใช่ไหมสามารถทำให้ผู้เล่นติดเชื้อ หายได้แล้วนะ อันนี้ไม่นานว่าโอเคจบแล้วนะครับคุณชอบอาวุธไหนมากที่สุดในเกม Guts AndBlack Powder นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย